ร้อยเจ็ดสิบสามกับร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับห้าสิบหกกิโลกรัมสิบ ขาดขาดเกินเกินอยู่ครับ สับล่างก่อนครับเพชรภูผาอลันสับคืน
จิ้มหมัดขวามาครับเพชรภูผาอลันขยับเข้ามา หนึ่งสองครับโอ้จะเตะกวาดไม่ล้ม
อืมมีสะบัดศอกครับเพชรภูผาโอ้เด็กคนนี้นี่ไม่ธรรมดาครับ
พูดถึงชาวเม็กซิกันนี่แน่นอนครับเรื่องของกำปั้นนี่เขาถือว่าเป็นอีกชาติหนึ่งนะครับที่ใช้กำปั้นได้โดดเด่น
แม่ ดูเลยครับอลันพาเลสโชว์ให้ดูเลยครับ
โอ้โหแข้งขวาดีครับลูกนี้ เริ่มเดินเบียดเร็วขึ้นเลยครับเพชรภูผา
อ่ามีงัดศอกเหมือนกันครับอลัน
อืมถีบซ้าย ถีบซ้ายยันไว้ โอ้โห ไปอาดไปเต็มๆเลยครับ
โอ้โหหมัดอัปคัสน่ากลัวครับอลันเพชรภูผาต้องระวังครับเอ้า หมดซ้ายครับ อืมหมดขวาก็ยังไปปลายแข้งครับ
เตะขวาครับหลุด
บริเวณพับนอกครับเพชรภูผาอลันเตะพับในคืน โอ้สับพับนอกอีกแล้วเพชรภูผา อาอลันก็สับคืน
ก็ยังแบบคนละทีคนละคำอยู่นะครับโอ้ย
โอ้จิ้มซ้ายสวยครับตามด้วยขวา โอ้ต้องระวังเพชรภูผาอย่าหน้าเปิดครับ โอ้หมัดอันตรายใช้ได้เลยครับอลันดูครับหมัดแยบซ้ายครับ
มีศอกซะด้วยครับอลัน สับพับนอกครับสับพับนอกอีกแล้ว โอ้แต่ว่าไม่สะเทือนครับอลันพาเลส
กะจะจ้วงหมัดนะครับโอ้ยโดนหมัดเพชรภูผาหน้าหงายเหมือนกัน
ฝันศอกไม่ถึงครับเตะขวา ก็อยู่วงนอกเป็นหลักเลยครับเพชรภูผาเอกปูยีน
ศอกไม่ถึงครับอลัน <laughs> จะหมุนครับไม่มีอะไร
ขวาไม่ถึงครับ โอ้ในวัยสิบห้าปีนี้ถือว่าร่างกายนี่ใหญ่จริงๆครับเพชรภูผา
อลันก็จะสาวหมัดบวกแข้งเหมือนกันครับต้องระวังเพชรภูผาเตะแล้วหน้าอย่าเปิดครับ โอ้ซ้ายแกดีครับอะไรโอ้มีหักศอก
ก็ถีบรักษาระยะไว้ครับเพชรภูผา โอ้อารันนี่ก็เน้นเลยครับเน้นหมัดนะครับจังหวะที่เพชรภูผาเดินเข้ามา
อืม
โอ้จะกระโดดเข่าลอย
โอ้เพชรภูผาแกก็ออกเรื่อยๆครับแข้งขวา ล่างสลับบนครับ มาอีกแล้วพับนอก เอ้าโดนหมัดอลันครับแหม
มาแล้วองค์ลงแล้วครับ
มาสิมาสิคุณอา
องค์ลงแล้วมาแล้วครับเพชรภูผาท้าแล้วท้ารบแล้วครับ
อือหือ เสียบเข่าครับ แหมอลันเวียงหมัดไป โอ้เข้าไม่ถึงครับอลัน
จังหวะเหวี่ยงหมัดน่ากลัวนะครับอลันพาเลสเจอศอกเพชรภูผา น่าจะจับจังหวะได้แล้วละครับเพชรภูผา
อืม ต้องระวังครับเพชรภูผา <laughs> ไม่จำเป็นต้องไปท้าก็ได้ครับ โอ้มาอีกแล้วครับเดินอ้าวไปให้เขาต่อยหน้าแบบนี้เดี๋ยวก็เป็นเรื่องครับ
โอ้ไปท้าอะไรไม่เข้าเรื่องครับโอ้จับตีดีครับ บนสังเวียนนี่ห้ามประมาทเด็ดขาดนะครับแป๊บเดียวเนี่ยมันพลิกชีวิตได้เลย เกี่ยวไว้ครับโอ้โหหวดขวาเต็มๆ อ้าวแตกซะแล้วครับอลันพาเลสครับโอ้โห
เอา โดนอะไรเข้าไปครับ
วันนี้แตกกันเป็นว่าเล่นเลยครับเด็ดมวยเดือด
อ้าวเพชรภูผา เห็นอลันนิ่งครับ เลือกเลยครับตุยลำตัวอลันต่อยคืนเพชรภูผาสับศอกครับ
โอ้ก็อยากจะสับให้มันกว้างกว่านี้ครับแผลของอลันพาเลส
ขยับเข้าใกล้ซ้ายเข้าไปครับ คำคำจะงัดศอกครับอลันกอดไว้ก่อนครับ
โอ้มีแผลแล้วน่าจะลดดีกรีความโหดลงได้ระดับหนึ่งเลยครับอลันครับ
โอ้โหเพชรภูผานี่แกโดนหมัดแกก็ส่ายหน้าเข้าหาเลยครับบอกมาครับ เพชรภูผาเอกปูยีนเจอกับอลันพาเรสจากเม็กซิโกครับ อย่างเดินเข้าหาครับเพชรภูผา
นี่ครับไม่รีบร้อนไม่บุ่มบามครับดูจังหวะครับ <laughs> กรรมการก็เตือนครับออกอาวุธกันหน่อย ได้เลยจานเสียบเลย
โอ้แข้งซ้ายหน้าแกก็ออกดีนะเพชรภูผา สายหน้าดีดครับ สายหน้าดีด เสียบเข่า
โอ้สะสมไปเรื่อยๆครับ อาวุธของเพชรภูผา อารันก็ขว้างหมัดมาเป็นระยะระยะ
อืมมีหักศอกอีก โอ
โอ้หมุนออก้มาครับเจอซ้าย
ย ซ้ายอีก โอ้อลันดูจะ เปรี้ยเปรี้ยงแปลกๆไปครับตั้งแต่แสะแตกเนี่ยครับรู้สึกไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ
โอ้น่าจะพะวงกับแผลแตกเลยครับ มันมันเลยทำให้ขาดความมั่นใจครับในการออกอาวุธ
โอ้เพชรภูผาก็นี่ครับอาศัยระยะครับถีบจิกๆไปที่บริเวณหน้าท้องนะครับ แล้วก็จิ้มแยบซ้าย ถีบอีกแล้วครับโอ้จุกหรือเปล่าครับอลัน
ถ้ามาแบบนี้นี่เข้าทางของเพชรภูผาเลยเลยครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะครับ
เวียงออกไป
อารันไม่บุกมาก็มีเวลาหายใจมีเวลาคิด อาศัยลูกถีบครับอ้าวฮุกซ้ายได้
หวดขวา อืมแข้งซ้ายยังไม่ถึงครับ
โอ้โหกลับกลายเป็นเพชรภูผาที่เดินเข้าหานะครับ
หวดซ้ายอีกโอ้โหอลันดูระโหยโรยแรงไปครับ โอ้โดนเข้าไปหลายทีจิ้มซ้ายแม่นด้วยครับเพชรภูผา
ยุบไปเองเลยครับอลันพาเลส เพชรภูผาก็ไม่ได้เร่งครับมาเรื่อยๆ
โอ้ โอ้หมัดอัปเปอร์คัตนี่หายไปเลยครับอลันพาเลส
ของดีนี่น่าจะแพ็กกับแพ็กกระเป๋าเตรียมกลับเม็กซิโกแล้วแหละครับ
โอ้ถีบ
ถีบซ้าย
โอ้แล้วก็เน้นบรรจงถีบแบบบริเวณหน้าท้องเนี่ยครับ เพชรภูผาเอกปูยีนครับเจ้าหนูสิบห้าปีจากพัทลุงครับอ่ะและเดี๋ยวดูลีลาเขาหน่อยครับ นี่ครับ